อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆพวกนักวิชาการเขมรเขาก็ออกมาเรียกร้องให้ Google นั้นแก้ไขข้อมูลที่บอกว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยซะอย่างนั้น แถมมีการเรียกร้องให้รัฐบาลเขมรควรที่จะเอาเกาะกูดคืนมาให้กับคนเขมรเพราะเราคือเจ้าของตัวจริงรวมถึงในตอนนี้คนเขมรร่วมด้วยช่วยกันขึ้นแฮชแท็กเกาะกูดเป็นของเขมรรวมถึงโปรดรวมพลังชาวเขมรกันซะอย่างนั้นโอ้โหนี่มันฮะเชี่ยอะไรกันครับเนี่ยก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันแทบจะทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ เพียงแต่ประเด็นเนี่ยมันเกิดจากก่อนหน้านี้นะครับที่ตอนแรกทางคนใหญ่คนโตของไทย มีแนวคิดที่จะขุดก๊าซธรรมชาติเอามาใช้ณบริเวณทะเลแถวแถวเกาะกูดซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนใหญ่คนโตของบ้านเราดันหลุดปากออกมาว่าเราจะต้องมีการแบ่งผลประโยชน์กันคนละครึ่งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งตอนนั้นคนไทยก็ถึงกับงงกันไปตามๆกันเลยนะครับว่าเอาเฮ้ย ในแถวๆบริเวณนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กับเกาะกูดมากๆซึ่งมันก็น่าจะเป็นของไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิอยู่ดีๆจะไปแบ่งให้กับเขมรทำไมตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพวกเราเนี่ยไม่เข้าใจนะครับว่ากูจะไปแบ่งให้กับไอ้พวกเขมรทำไมตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในตอนนั้นเนี่ยกระแสเกาะกูดก็อาจจะต้องถูกเสียให้กับกัมพูชาก็เป็นได้เพราะทางเขมรดันตีเส้นที่เขาอ้างสิทธิ์สองร้อยกิโลอะไรของเขานั่นแหละพาดผ่านเกาะกูดเข้ามาเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นนายกรัฐมนตรีคุณหนูอุ๊งอิ๊งเธอดันออกมาบอกว่ากัมพูชาเขารู้อยู่แล้วว่าเกาะกูดเป็นของไทย เขาก็อุตส่าห์ตีเส้นอ้อมเกาะกูดมาให้อะไรแบบนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหคนไทยนี่ลุกฮือกันทั้งประเทศเลยนะครับว่าเอ้าแล้วจะให้เขมรเขาตีเส้นอ้อมเกาะกูดเข้ามาทำไมล่ะในเมื่อสนธิสัญญาฝรั่งเศสตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ก็แบ่งพื้นที่กันจบไปตั้งนานแล้วนี่คือเกาะกูดมันเป็นของประเทศไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ดีๆจะปล่อยให้คนเขมรนั้นตีเส้นพาดผ่านเข้ามาทำเพื่อ ซึ่งสุดท้ายกระแสมันก็แรงมากๆนะครับจนนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเธอต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง ชี้แจงให้กับคนไทยทั้งประเทศได้ทราบว่าเกาะกูดยังไงซะมันก็เป็นของคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมบอกว่าคนเขมรเขาก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วเธอมั่นใจแบบนั้นคือกระแสมันก็เลยลดลงไปนะครับ แต่ว่าเรื่องก๊าซธรรมชาติเนี่ยในตอนนี้กระแสมันยังคงถูกพูดถึงอยู่นะครับถ้าหากจะขุดเนี่ยเราจะต้องแบ่งให้กับคนเขมรทำไมซึ่งถ้าถามนานะครับไม่ว่าจะขุดหรือไม่ขุดนาก็ไม่เดือดร้อนอะไรแต่อย่างใดเพราะถึงขุดคนไทยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่แล้วงั้นก็ปล่อยให้ก๊าซธรรมชาติมันเน่าไปแบบนั้นนั่นแหละนอกจากรัฐบาลจะมีโครงการแจกเงินให้กับคนไทยคนละหนึ่งล้าน เพราะมูลค่าของน้ำมันในนั้นเนี่ยมันสามารถแจกให้กับคนไทยได้แบบฟรีๆเลยนะ คนละหนึ่งล้าน โดยที่เงินเนี่ยมันไม่เฟ้อด้วยนะครับ เพราะถ้าหากแจกจากการขายน้ำมัน ซึ่งมันก็เป็นผลกำไรจากการทำธุรกิจ มันไม่ใช่การพิมพ์เงินเอามาแจกแบบดื้อๆ แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ต้องขอออกตัวไว้นิดนึงนะครับ ว่านาก็เป็นพวกความรู้ค่อนข้างจะน้อย อาจจะเข้าใจผิดณจุดจุดนี้ก็เป็นได้ แล้วมันก็เป็นความเห็นส่วนตัวของนาด้วยนะครับ ทัวร์ก็อย่าลงนาล่ะ ซึ่งประเด็นเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละหลังจากที่ทางนายกรัฐมนตรีไทย ออกมาบอกว่าเกาะกูดมันเป็นของคนไทย คนเขมรเขาก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก มีการออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลทำอะไรสักอย่างสิ ทำไมถึงปล่อยให้นายกรัฐมนตรีของไทยทำอะไรแบบนั้น เกาะกูดมันเป็นของเขมรอะไรโน่นนี่นั่น ซึ่งล่าสุดมันมีนักวิชาการหลายต่อหลายคนเลยนะครับ ได้ออกมาทำแคมเปญทวงคืนเกาะกูดกันซะอย่างนั้น โดยขึ้นแฮชแท็กใน Facebook ว่าเกาะกูดเป็นของเขมร แล้วก็แฮชแท็กรวมพลังชาวเขมร แล้วก็ให้คนเขมรทุกๆคนเนี่ยช่วยๆกันเขียนข้อมูลลงใน Facebook ใหม่ทั้งหมดว่าเกาะกูดเป็นของเขมรให้มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้มันเป็นหลักฐานที่อยู่ในโลกโซเชียล เขาก็รณรงค์เอาไว้กันประมาณนี้ รวมถึงก็มีนักวิชาการเขมรบางคนไม่พอใจ Google ที่พอเขา search คำว่าเกาะกูด Google ดันระบุว่าเกาะกูดมันเป็นของประเทศไทย ซึ่งเอาตรงๆ Google เขาก็ทำถูกของเขาแล้วนะครับ แต่นักวิชาการเขมรแก้ดันไม่พอใจซะอย่างนั้น แล้วก็มีการเอารูปแผนที่เกาะกูดตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่ทราบนะ เอามากางแล้วบอกว่า Google เนี่ย ทำแผนที่โดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลย เพราะเกาะกูดมันเป็นของเขมร หรืออย่างน้อยๆเราก็เป็นเจ้าของเกาะกูดสองในสาม ซึ่งมันก็เป็นการตีเส้นที่ผิด เราต้องเรียกร้องให้ Google นั้นแก้ไขณจุดจุดนี้ รวมไปถึงมีนักวิชาการของเขมรบางคนบอกว่าเกาะกูดตั้งอยู่บนพื้นฐานการตีเส้นทางทะเลที่ถูกต้อง คือเราต้องเป็นเจ้าของเกาะกูดอยู่แล้ว เราจะต้องช่วยกันรณรงค์ให้รัฐบาลทวงคืนพื้นที่ของเรากลับคืนมา เราจะต้องปลูกฝังให้เด็กเยาวชนรุ่นหลังของเรา รู้ว่าเกาะกูดคือของเรา พวกเขาอาจจะไม่รู้และบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นของประเทศไทย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของไทย ล้วนแต่เป็นของเขมรทั้งหมด ซึ่งก็รวมถึงทรัพยากรทางธรรมชาติใต้ทะเลด้วย ไม่ว่าจะเป็นก๊าซและน้ำมัน มันคือของเขมร เราจะต้องคัดค้านการขุดน้ำมันของประเทศไทยอะไรประมาณนี้ ก็มโนกันไปเป็นตุเป็นตะยาวไกลเลยนะ ไอ้พวกนักวิชาการเขมร ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่อยู่ดีๆนักวิชาการเขมรหลายต่อหลายคนดันแห่ออกมาทำแคมเปญทวงคืนเกาะกูดจากประเทศไทย พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่ารัฐบาลของเราก็เป็นแบบนี้ ไม่เคยที่จะออกมาชี้แจงอะไรให้กับคนเขมรนั้นเข้าใจเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือเวลาดีที่สุดที่เราควรจะรวมตัวกันเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเสียมกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์แต่เพียงผู้เดียว เราคนเขมรทั้งประเทศจะต้องร่วมมือกันรักษาพื้นที่ที่ดินของบรรพบุรุษของเราให้กลับมาเป็นของเรา มันคือความรับผิดชอบของผู้นำที่จะเอาสมบัติเหล่านั้นมาแบ่งให้กับประชาชนเขมรทุกๆคน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะต้องกระจายข่าวให้เยาวชนรุ่นหลังของเรารับทราบเรื่องนี้ เพราะความสามารถของพวกเขาในอนาคตอาจจะสามารถเอาของเรากลับคืนมาได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะออกมาลงถนนมากๆ แต่ติดที่ทำไมรัฐบาลของเขมรถึงเงียบอะไรแบบนี้ ถ้ารัฐบาลเขมรพร้อมที่จะเอาของเราคืน ประชาชนก็พร้อมที่จะสนับสนุนทางกายและใจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอดใจไม่ไหวแล้ว เราต้องเอาเกาะกูดคืนกลับมาให้เป็นของเราเร็วที่สุด ก่อนที่เราจะเสียผลประโยชน์ไปทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเราจะต้องให้ความสนใจมากกว่าเรื่องไหนๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเยาวชนของเขมรบางคนอาจจะงงว่าเกาะกูดเป็นของเราจริงๆหรอ ซึ่งพวกเขาอาจจะไม่เคยรู้ แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะสั่งสอนพวกเขาให้รับรู้ว่าเกาะกูดเป็นของเราและเราจะต้องทวงคืนกลับมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพูดถึงเกาะกูดแล้วรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้ง เพราะมันเป็นสมบัติของบรรพบุรุษที่ถูกพวกเสียมนั้นขโมยไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะต้องให้รัฐบาลของเราส่งจดหมายไปให้ Google นั้นรับรู้ถึงความจริงว่าแผนที่ที่เขาทำนั้นมันผิด เร็วๆนี้เกาะกูดจะต้องถูกส่งกลับคืนสู่เขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคนใหญ่คนโตของเราไม่คิดจะทำอะไรสักอย่าง จะให้ประชาชนขับเคลื่อนกันฝ่ายเดียวเลยหรือไง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องรีบเอาเกาะกูดกลับคืนมาเพราะไม่งั้นทรัพยากรทางธรรมชาติ มันคงจะถูกดูดเอาไปใช้จนหมด และจะไม่เหลืออะไรให้กับเขมร อ่า ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ โอ้โห ฟังคอมเมนต์ของคนเขมรแล้ว บอกตามตรงเลยนะว่าโคตรปวดหัวนะครับ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้ว ขออนุญาตลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ เออ ลืมบอกไปเผื่อหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้น้าหัวออกมาสายจังวะ คืออยากจะบอกว่ากูตื่นสายนะครับ